โอ้โห ถ้าอย่างนี้ก็ขายได้ทั่วโลกเลยละสิเนี่ย
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ขายได้ทั่วโลกเลยเหรอ
อืมขายได้ทั่วโลกเลยค่ะ เนี่ยหนูก็ว่าจะปรึกษาพี่ขวัญใจกับพี่สมศรีอยู่อะค่ะ ว่าจะเข้าไปคุยกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในการกู้เงินเพิ่มนะคะ
อืมรับรองได้แน่ๆ กิจการดี อนาคตก้าวไกลอย่างนี้นะ กู้ผ่านแน่
ค่ะ
ผ่านชัวร์
ๆอืม
ขอเชิญชวนสตรีไทยที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป สมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อสิทธิและผลประโยชน์ที่มีมากมาย สมัครได้ที่ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกแห่ง หรือสมัครได้ที่เว็บไซต์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ